สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้วายก็พามาชม คุณลุงนะคะ คุณลุงเผาถ่านนะคะ ข้างในขายเกลี้ยงหมดแล้วนะคะ ไม่พอจำหน่ายนะคะ ทีนี้ที่เหลือที่ท่านกำลังทำก็คือเศษถ่านนะคะ เศษถ่านปกติเขาก็จะไม่ค่อยใช้กันนะคะ จะคัดสรรเลือกออกมาแล้วก็ขายเป็น กิโล เอ้ย เป็นถุงนะคะ ถุงเนี่ย ถุงที่คุณลุงเขากำลังทำนะคะ 1 ถุงก็คือ 100 บาทนะคะ โดยปกติแล้วถ้าถ่านจริงๆแล้วนะคะ ก็จะประมาณ 150 นะคะ ต่อถุงปุ๋ยหนึ่งนะคะ นี่คือเศษถ่านนะคะ เศษไม่ใช่เศษนะคะ คือคุณลุงเป็นคนที่รักษาคุณภาพในการทำธุรกิจด้านนี้นะคะ ก็คือไม่อยากจะให้เสียภาพพจน์เนาะ คือลูกค้าสั่งเยอะแยะนะคะ คุณลุงต้องคัดสรรนะคะ การใช้ถ่านเนี่ยไม่ใช่ว่าแต่ละท่านแต่ละคนที่ทำนะคะ เขาต้องมีวิธีการนะคะ ถ้าทำไม่ดีก็คือ ลูกค้าจะไม่ได้ ไม่ติดตามแล้วก็ไม่ชอบเลยนะคะ อันนี้คือคุณลุงเขาตั้งใจทำงานนี้มากนะคะ หลังจากหน้านาหรือว่าหน้าทำเกษตรทุกอย่างนี่แหละ คุณตาจะละเอียดมากนะคะ คุณลุงนะคะ คุณลุงจะละเอียดมาก 1 ถุงปุ๋ยกระสอบปุ๋ย เขาเรียกกระสอบปุ๋ยเนาะ ก็จะ 100 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นถ่านจริงๆก็ 150 บาทนะคะ ถ้าเป็นไม้กระบอกหรือว่าไม้รวม ไม้รวมก็ 150 นะคะ ส่วนไม้กระบอกก็ 300 นะคะ 300 บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับเนื้อไม้นะคะ เพราะว่าต้องไปหาเสาะแสวงหาซื้อมานะคะ ไม่ใช่ว่าทำได้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็เลยมา อันนี้นี่ก็คือวายจะมาขอซื้อเศษถ่านจากคุณลุงนะคะ วายใช้น้อยเนาะ วายก็เลยมาขอซื้อ 50 บาทนะคะเพื่อนๆ ดู 50 บาทนะคะ ที่จริงคุณลุงจะให้เยอะแต่วายไม่รับนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ สำหรับที่ติดตามรับชมวายสไตล์บ้านๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ